สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดปุ๋ย หมักพี่น้องปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแบบง่ายๆพี่น้อง แล้วก็สิพามาเบิ่งวิธีเอาฝุ่นออกจากคอกพร้อมพี่น้อง การเฮ็ดคอกเฮ็ดต่ำเด้อพี่น้องเฮ็ดต่ำมันนั่น รถไถมันเข้าบ่ได้แล้วมันเลยกลนออกคือจังซี่พี่น้อง ห้องนี้มันต่ำ รถไถแบบหลังคาสูง มันเข้าไปดันบ่ได้ ก็เลยได้กลนออกมาช่องนี้ เพราะว่าช่องนี้มันสูงพี่น้องมันสูงตัวนี้หลังคามันสูง มันวิดหลังคารถ ไถอยู่มันก็เลย บ่ได้อันนั้นยากตัวนี้รถดันได้แต่ว่าช่องนี้ มันนั่นหลังคามันต่ำ มันต่ำ เอารถเข้าไปดันบ่ได้ ก็ต้องใช้แรงงานคนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเฮ็ดคอกงัวก็จะเฮ็ดต่ำ เฮ็ดหลังคาสูงๆไว้ เฮ็ดให้มันวิดหลังคารถกะว่าวิดหลังคารถไถพุ่นล่ะมันยังบ่ได้ใช้แรงงานคน แรงงานคนมันแฮงอึดอยู่ คนไทยคุมื้อบ่เฮ็ดงานเด้บ่รับจ้างเด้ ต่างชาติก็บ่มารับจ้างแถวเฮาเขาบ่ให้เขามาโควิดมันหลาย ก็ไทเฮียนเดียวเฮ็ดกันเองเลยพี่น้อง ไปหาจ้างแรงงาน บ่มีคนเฮ็ดงานเด้เพราะว่าเขามีเงินเดือนแล้วคนไทยมีเงินเดือนเดือนละ300อยู่ บางคนก็ได้300บางคนก็ได้500เขาก็กินเงินเดือนนั่นล่ะ บ่ค่อยอยากเฮ็ดงานดอกแถวบ้านผม ก็เป็นแต่บ้านผมนี่ล่ะพี่น้องบ้านอื่นบ่เป็นดอก บ้านอื่นมีแรงงานหลายก็ใครอยู่มันจ้างง่ายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวบ่มีแรงงาน ใส่คนเจ้าของคนเอาแต่ว่าก็คนบ่หลายดอกคนห้องเดียว คนห้องเดียวกะว่าคนมาใส่นี่ล่ะ ใส่ร่องกลางนี่ไว้ก็สิดันไปพูนบัด สิดันไปหมัก เดี๋ยวคนแล้วก็เด้อพี่น้องเด้อแล้วสิพาเบิ่งวิธีหมักปุ๋ยหมัก เพราะว่าขี้งัวสดๆนี่เฮาเอาไปใส่บ่ได้เด้ เพราะว่ามันเกิดเชื้อรา มันเกิดเชื้อราเพราะว่าขี้งัวสดมันยังบ่ผ่านอันการหมักมันสิมีความร้อนความร้อน มันสิไปลวกหากไม้หากกกไม้พี่น้อง แต่ว่าเฮาเอามาหมักซะก่อนให้มันเย็นซะก่อนเฮาจัง เอาไปใส่ได้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีหมักเด้อพี่น้องเด้อ คนแล้วก่อน เดี๋ยวสิเอารถไถเข้ามาดัน ก็จังมาเบิ่งวิธีหมักนำกันหลังจากเฮากลนออกมาแล้วพี่น้องกลนจากซ่องนี้แล้วมานี่แล้ว เอารถไถมาดันพี่น้อง รถไถมาดันเปิดทางขึ้นไปพูน สิเอาไปกองไว้พุ่นเด้อบาดนี้สิเฮ็ดปุ๋ยหมักพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดห้องเรียบร้อยแล้วก็สิเอาปูนขาวมาใส่เด้อบาดนี้ ปูนขาวมาใส่พี่น้องปูนขาว ปูนขาว4 สอบ เพราะว่าตันหนึ่งเพิ่นให้ใส่3 สอบ ปูนขาว4 สอบห้อย ใส่4 สอบเลยปูนบ่ได้ซื้อพี่น้อง ปูนขาวบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เอามาจากกรมพัฒนาที่ดินกรมพัฒนาดินที่ดินพี่น้อง หลวงเพิ่นแจก เอาปูนขาวใส่แล้วก็จะเอาโรตารี่นี่ปั่นใส่กันพี่น้อง เดี๋ยวห้อยปูนขาวกันเด้อพี่น้องเด้อหลังจากเขาใส่ปูนขาวแล้วพี่น้องเราปั่น ได้ โรตารี่เด้อพี่น้องเด้อ ปั่นละดันมากองไว้พี่น้อง ดันมากองไว้ดันมากองไว้แล้วก็สิเฮ็ดน้ำผอดอพี่น้อง พี่น้องผอดอหนึ่งพี่น้องผอดอหนึ่ง สารเร่งซุปเปอร์ผอดอหนึ่ง นี่ตันนี่ตันหนึ่งพี่น้องซ่องต่อตันหนึ่งกรมพัฒนาที่ดินพี่น้อง เข้ามาสมใส่น้ำ สมใส่น้ำแล้วมาหด หดพี่น้องหด หดแล้วมักไว้ มันจะเกิดความร้อนพี่น้องผอดอตัวนี้มันสิซอยย่อยสลายนะพี่น้องเด้อ หด มักไว้ มันเย็นแล้วไปใส่ปุ๋ยได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิหดพี่น้องแต่ว่ามันไม่มีผู้ใดมาหดอันเทิงขับรถเทิงหด ลูกจักไปใส่บ่เห็นเขาอยากมันคำก็เลยสิเฮ็ดเลยพี่น้อง นี่น้ำ หดเด้อพี่น้องเด้อ หดใส่ปุ๋ยตัวที่หดใส่ฝุ่นที่เขาดันมากองไว้นี่ล่ะ เขาหดบริเวณนี่ล่ะหดแล้วเขาก็ดันทับขึ้นดันทับขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันเฮ็ดผู้เดียวเทิงขับรถเทิงหด เดี๋ยวหดก่อนพี่น้องหดน้ำก่อน พี่น้อง เทคอนกรีต ข้างใต้นี่ต่ำกว่า เพราะว่าเราต้องเอาไล่ขี้มาถิ่ม ไล่ขี้มาถิ่มในร่องกลาง ถ้ามันเต็มร่องกลาง เราจั่งดันมาพี้พี่น้อง นี่มันเต็มเราก็ดันมา ดันมาไว้ตรงนี้ ก่อนสิดันมาเราก็ปั่นให้มันมุ่นๆ ซะก่อน ปั่นให้มันมุ่นแล้วก็ใส่ปูนขาว หดผอดอ ผอดอหนึ่งหด หดแล้วก็ดันมาหมักไว้ หมักไว้แล้วมันก็สิจั่งสิเฮ็ดฝุ่นได้พี่น้อง ถ้าเราเอาฝุ่นไปสดๆ ไปเฮ็ดโลดนี่ มันสิไปลวกต้นไม้เด้ เพราะว่าฝุ่นขี้งัวนี่มันร้อน มันร้อนแล้วเราเอาไปใส่เหง้าไม้แล้วมันสิลวก แล้วก็เป็นเชื้อราพร้อม ถ้าเรามาหมักไว้จั่งซี้มันสิเกิดความร้อน เกิดความร้อนขึ้น ออกอายไปเลย มื้อเช้ามาเบิ่งนี่ มันร้อนแล้วมันก็ย่อยสลายพวกเศษหญ้าเศษฟางนั่น ดิน ปุ๋ยมันก็ซุยบัดนี้พี่น้อง ขี้งัวมันก็พุยๆ เราก็เอาไปใส่หญ้าใส่ผักใส่หยังได้เลยบัดนี้ เป็นปุ๋ยได้เลยบัดนี้ มันสิบ่ลวก ถ้าเราเอาสดๆ ออกจากคอกไปโลดโดยที่บ่หมักนั่น มันลวกเด้ มันลวก นี่แหละพี่น้อง ปีหนึ่งเนี่ยออกสามเทื่อ ได้เทื่อละส่ำนี่แหละพี่น้อง ผมออกไปเทื่อนึงแล้ว เมื่อกี้นี่ต้นเดือนธันวา บัดนี้ฝุ่นมันยังเหลือออกบ่เบิด นี่พี่น้อง ความกว้างของกอง ห้องนี่ 3 เมตร 2 เมตร 50 บ่ห้อง เต็มห้องก็สูงเพียงเอิกพี้เด้ ทั้งพี้ก็ยาวไป บ่แม่น 4 เมตรพุ้นบ่ ความกว้างมัน บ่ได้น้อยเด้แต่ละปีนี่ ฝุ่นได้เป็นหลายตันอยู่เด้ ก็บ่ได้ขายจักเทื่อ เอาไว้ใส่อันหญ้า ใส่หญ้า อันหมู่นี้นั่น ฝุ่นมันแห้งหน้าเทิงมัน สิไฮ่ไปไว้ถ้าใส่อันสวน ใส่สวน จะไปหมักอีกแล้วจั่งใส่สวน ตัวนี้หมักใส่หญ้า สิเอาลงไปรองพื้นปลูกหญ้าเนเปียพี่น้อง นี่แหละ ถ้าเฮาเฮ็ดคอกมันนั่นสูงมันง่าย มันก็ใช้รถดัน ใช้เครื่องจักรได้ ถ้าเฮาเฮ็ดคอกต่ำๆ มันก็รถเครื่องจักรเข้าบ่ได้ มันก็ลำบาก ขนขี้เปียกๆ นี่มันบ่ได้แล้วง่ายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวหลายๆ อันเลี้ยงตัวสองตัวนี่ก็ เฮาสับออกคู่มื้อก็บ่ยาก แต่ว่าเฮาสิเลี้ยงเป็น 10 เป็น 20 30 ตัวเนาะ เฮาต้องเฮ็ดวางแผนเฮ็ดคอกสูงๆ ไว้ หลังคาสูงๆ เพื่อสิใช้รถดันเนาะ รถไถมันมีหลังคา มันก็ต้องเฮ็ดสูงๆ ไว้ แล้วก็เฮ็ดวางแผนไว้ว่าสิเอาฝุ่นไปไว้ฝั่งใด ข้างใดเอารถเข้า มันก็สิยังสิสะดวกสบาย ของผมนี่ ผมรถเข้าฝั่งนี่ก็มีทางผ่านทางนั้น เทคอนกรีตเดินนี่ ช่องอาหารนี่ มันจั่งบ่โลม ความสูงของผมนี่ประมาณ 3 เมตร 50 3 เมตร 50 เสากลางมัน ขอบมันก็ 2 เมตร หรือ 3 เมตรนี่แหละ ให้มันวิดรถ กะว่าวิดรถพี่น้อง วิดรถก็ได้ มันก็ได้ฝุ่นแต่ละปีบ่ได้หน่อยเด้อ งัวหลาย ของผมมันเป็นทั้งงัวทั้งควายมันเลยหลาย เพราะว่าช่องนี้เอาควายไว้ นี่คอกนี่ ห้องนี้ควายมันบ่หลายตัว อันนี้ควายนอนอยู่บริเวณนี้ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งของงัว งัวมันหลายตัวแน่ก็หลายห้องแน่ ห้องใหญ่กว่ากันแน่ ที่งัวมันสิมานอนแถวนี้แหละ มันมานอนแถวนี้ นี่งัว ถ้าผู้ใดเฮ็ดคอกก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพื่อป้องกันยามเวลาเฮาเอาฝุ่นออก มันจั่งง่าย คันเฮาบ่เอาเฮ็ดจั่งซี้นี่ ยามเวลาเฮาเอาฝุ่นออกก็เอาออกยาก ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ